สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบพวกเรานะครับผม 4 of Fun
Today Ranking
Ranking อาพะปาย
เย้
เฮ้ยทั้งวันเลยวันเนี้ย
อากาศมันร้อนเลยคุณมอส
มันเข้าฤดูร้อนแล้วอากาศมันก็ต้องร้อนเป็นธรรมดาคุณแจ๊ดแต่วันนี้เนี่ยเรากลับมากับฉากอุลตร้าแมนที่ร้อนร้อนมากๆพ่อร้อนเหลือเกิน
ใช่ คือเราต้องหาน้ำแข็งในประคบเลย
เพราะว่าคลิปนี้มันร้อนป้ารำคาญละไปดูเลยดีกว่าไปอันดับ10ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊ดครับ
พ่นทำไม
หลังจากที่สัตว์ประหลาดทิพรสเนี่ยมันออกมาอาละวาดแล้วว่า
ใช่
มันพ่นแต่ไฟจนทำให้บ้านเมืองเนี่ยลุกเป็นไฟ
โอ้โห
แต่ว่าโคทาโร่ไม่ยอมไม่นอนเขาต้องแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนทาโร่แล้วก็เข้าไปถีบ พอต่อสู้กันไปกันมาทิพรสเนี่ยมันพ่นไฟใส่ทาโร่อะ
โอ้โห
ทำให้ทาโร่เนี่ยร้อนแล้วก็หนีตายออกมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทาโร่ก็สามารถปราบมันลงไปได้อันดับ9ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ร้อนเป็นประจำ
หลังจากที่เบิร์ดดอนเนี่ยสามารถปราบทาโร่ลงไปได้ด้วยการจิกไปหลายดอกจนทาโร่เนี่ยตายเลย
พี่ใหญ่นี่ต้องมาแล้วคุณมอส
พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นศพน้องเนี่ยกระทืบซ้ำ
แม่เขาแช่แข็ง แล้วส่งกลับไป
เขาอิจฉาน้องมานานแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาต้องเอาความดีความชอบเนี่ยไปให้แม่เนี่ยชมเชยให้ได้
โอ้ย เขาก็เลย
กระโดดถีบใส่เบิร์ดดอนแล้วทำทรงเป็นยิงนู่นยิงนี่แต่สุดท้ายเนี่ยเบิร์ดดอนได้ทำการพ่นไฟใส่หัวเนี่ยร้อนเลยไหม้ทั้งหัวและเขาเนี่ยมือสั่น
โอ้โห แย่แล้วร้อน
เบิร์ดดอนเนี่ยก็พาลงน้ำแต่ว่าอาการมันไม่อยู่เท่านั้นแปลว่าเขาไม่ได้ร้อนเขาเนี่ยน่าจะขาดยาพอสมควรมือนี่สั่นไปหมด
โอ้โห สั่นทั้งตัวคุณมอส
เบิร์ดดอนพยายามส่งคอให้ด้วยการจิกไปหลายดอกมือเขาก็ยังสั่นมันสั่นไม่หายคุณแจ๊ด
โอ้โห อ้าวแย่แล้ว โอ้โห
สุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้สิ้นลมหายใจไปอันดับ8ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
มือโลกัน
หลังจากที่ฮิปโปลิโต้เนี่ยต้องปะทะกับเอดและพอปะทะกันไปกันมาเอ๊
อะไรอ่ะ
ฮิปโปลิโต้เสือกติดเอด
ไม่ใช่ เขาโดนสาปให้เป็นหิน
ทำให้พี่น้องต้าเนี่ยต้องมาล้างแค้นให้กับน้องชายของข้าทำไมหน้าตาไม่เหมือนกับน้องข้าเลยแข็งเป็นหินแบบนี้
แต่ว่าฮิปโปลิโต้เขาหัวเราะมาแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกพี่น้องต้าเนี่ยก็โดนไป2ศพแรกแล้วแจ็คก็ยังมาโดนอีกเหลือแค่เซเว่นตัวเดียวเนี่ยเขาต้องมาปะทะกับฮิปโปลิโต้แล้ว
โอ้โหแย่แล้ว ครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมาเหมือนจะดูดี
ยังไงอ่ะ
แต่ว่าหลังจากที่ฮิปโปลิโต้เนี่ยเอามือไฟเขาเนี่ยมาประคบที่เอวของเซเว่นทำให้เซเว่นเนี่ยร้อน
โอ้ยร้อน
มันร้อนเหลือเกินพ่อร้อน
แล้วทำไงอ่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจากหน้าตีนกลายเป็นหน้ามือ
มันดีไหมเนี่ย ต้องจากหน้ามือกลายเป็นหลังตีน
ทำให้เซเว่นเนี่ยระทมระทวยได้โดนฉีดลำแสงเข้าไปอีกดอกหนึ่ง
โอ้โหร้อน
ทำให้เซเว่นเนี่ยจะตายให้ได้แต่ว่าฮิปโปลิโต้เนี่ยเขาส่งคอให้ด้วยการสาปให้เป็นหินทั้งหมดเลย
แย่แล้ว โอ้โหจะได้เย็น
อันดับ7ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
มัดละพ่น
หลังจากที่โคทาโร่พาพวกพี่ๆเนี่ยมากินเลี้ยงฉลองโดยการแดกบาร์บีคิวกัน
แต่บาร์บีคิวนี่มันร้อนเนี่ยผมร้อนมันลวกปาก
เป่าก่อน
โอเค
หลังจากนั้นเนี่ยเทมเพลเลอร์มันโผล่ขึ้นมาว่ะ
เอาแย่แล้วยังไงอ่ะ
เราพี่น้องอุลตร้าเนี่ยคือต้องบอกให้ทาโร่เนี่ยไปล่อมันมาแต่ว่าทาโร่ก็ล่อมันไม่สำเร็จพี่ครับมันไม่มาเลยอ่ะเฮ้ยพี่เราต้องไปกันแล้วเหรอพี่
ไม่ได้
ทำไมพี่
นี่เป็นเรื่องทาโร่มึงต้องจัดการเอง
เอาตอนนั้นพี่ก็มาช่วยผมไม่ใช่หรือไงอ่ะ
เฮ้ยพี่เหนื่อยเห็นไหมเนี่ยพี่แปลงร่างอยู่พี่เหนื่อยแล้วไปต่อสู้
แต่ผมคนเดียวนะพี่
เรื่องของมึงไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโคทาโร่เนี่ยเขาได้ไปต่อสู้กับเทมเพลเลอร์พอต่อสู้กันไปกันมาเขาโดนเอาแส้เนี่ยมาฟาด
แย่แล้วโอ้ย
พอฟาดกันไปกันมาเนี่ยเสือกโดนเผาด้วยร้อน
โอ้ยแย่แล้ว
ร้อน อันนี้คือเป่าช่วยทาโร่ให้
ใช่
มันร้อนโคทาโร่ก็ได้กลับมาพร้อมกับสภาพที่เสื้อขาดแต่ว่าพี่เนี่ยเขาเรียกว่าแดกแล้วชิ่งหนี
โอ้โห โอ้แย่แล้วใช่ไหม
บินอยู่บนโต๊ะด้วย
โอ้โห
อันดับ6ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
วูบเดียวพอง
หลังจากที่โฮคุโตะเนี่ยเขาไปที่เรือประมงแห่งหนึ่งเขาได้เจอกับโคทาโร่เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่พระเอกเรื่องใหม่นี่หว่าเขาได้ทำการกระทืบทาโร่
ไอ้ เกลียดขี้หน้ามาก
เพราะอย่างน้อยเนี่ยไอ้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของเขา
ใช่ครับผม
แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้พวกชาวดาวยะพูเนี่ยเขาได้ส่งสัตว์ประหลาดที่พ่นไฟได้
โอ้โหแย่แล้วออกมาเลย
แล้วมาพ่นกันมั่วซั่วตัวเหลมากโฮคุโตะเนี่ยคือต้องแปลงร่างเป็นเอดเลย
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยย้ายไปที่วัดพระบาทน้ำพุ
ไม่ได้เกินจะเยียวยา
ไม่ใช่เขาก็ได้ไปต่อสู้พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยเอดเนี่ยเริ่มจะไม่ไหวแล้วว่ะ
เพราะสัตว์ประหลาดเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่ร้อนเกินไป
เขาก็เลยเอาพาสัตว์ประหลาดไปแช่ลงน้ำจากนั้นเนี่ยเอดได้ทำการปล่อยแสงใส่สัตว์ประหลาดจนทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยตัวไหม้ร้อน
อ่า ร้อน
มันร้อน
สัตว์ประหลาดเนี่ยบอกร้อนแต่ว่าเอ็นยืนมองอ่ะ
สัตว์ประหลาดไม่ได้ตายเพราะลำแสงของเอดนะตายเพราะว่ามันร้อน
อ่า อ่า
อันดับ5ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ฉลับที่หัว
หลังจากที่ดาด้าเนี่ยเขาจับได้ว่าสองพี่น้องเนี่ยเขาเป็นอุลตร้าแมนรูตูด
รูป
หลังจากนั้นเนี่ยสองพี่น้องเนี่ยเขาได้แปลงร่างเป็นรูกับโรโซ่แล้วดาด้าก็ขยายร่างใหญ่แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยดาด้าเขามีลำแสงที่ตาว่ะ
ครับ แต่ว่าบูเนี่ยเขามีบาเรียต้านมาอยู่มอส
บาเรียมันกันอะไรไม่ได้จะทำให้น้องชายเนี่ยหัวไหม้
โอ้โหแย่แล้ว
แล้วก็เอาหัวเนี่ยไปจุ่มกับน้ำตกแต่ว่าสุดท้ายก็โดนดาด้าเนี่ยทำลายร่างกายทุกคนเลย
โอ้โห โอ้มันโหดมากไง
แล้วดาด้าครับมือพองด้วยร้อน
ร้อน
อันดับ4ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
บินเข้าคบเพลิง
หลังจากที่ทาโร่เนี่ยพ่ายแพ้ต่อสัตว์ประหลาดผีเสื้อกลางคืนว่ะแต่ว่าทาโร่เนี่ยคือต้องวาร์ปกลับที่ดาวอุลตร้าเพื่อไปหาพี่น้องอุลตร้าเนี่ยเพื่อไปช่วยดาวโลกเพราะดาวโลกเนี่ยมันปกคลุมไปด้วยความมืดมิดหลังจากนั้นในทาโร่เขาได้ปรึกษากับพี่ชายว่าจะเอายังไงดีโซฟี่เขาเลยบอกว่าให้เอาอุลตร้าเบลที่อยู่ข้างใต้ไอความร้อนสูง
ใช่ แล้วทำไงอ่ะทีเนี้ย
เราต้องรวมพลังกันรวมร่างไปที่ทาโร่หนึ่งเดียวแล้วก็ควงสว่านไปหาอุลตร้าเบล
โอ้ โอ้โห
เห็นไหมดูทาโร่ชุดอะชุดมันแผลบเลย
โอ้โหมันร้อนเนี่ย
ไม่เขาโดนน้ำมัน
อ๋อ
แล้วเขาก็ลากอุลตร้าบิวออกมาแล้วก็สามารถช่วยโลกใบนี้ไปได้โอ้โหสุดยอดไปเลยสมว่าโหดร้าย
โอ้โห เออ
อันดับ3ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เพลิงกัมปนาท
หลังจากที่อุลตร้าแมนเอเนี่ยคือต้องปะทะกับไฟมอนแล้วพอต่อสู้กันไปกันมาไฟมอนเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ประหลาดธรรมดาแต่ว่าไอ้แม่มดปีศาจเนี่ยเขาส่งดาบไปให้
แย่แล้ว
แล้วดาบนี่อันเบลเลอร์เลยนะแล้วจุดไฟอีกด้วย
เออ แย่แล้ว
ทำให้เอเนี่ยต่อสู้อย่างระมัดระวังตัว
แต่ไฟมอนมันก็ตกใจอ่ะ
มีการปาดด้วยไงแล้วมันก็ร้อน
ใช่ใช่ เอาดาบติดไฟมันร้อนเนี่ย
มันร้อน
ทำไงเนี่ย
แล้วเขาร้อนเขาก็ลื่นด้วย
ยังไง
พอเขาจะลุกขึ้นมานะเขาโดนเสียบ
โอ้โหเสียงก็เป็นร้อน
เขาตาย
โอเค
ไม่ร้อนแหละโดนเสียบกันตาย
ตายอย่างเดียว
อันดับ2ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
จุดละวน
หลังจากที่โมโรโมชิดันเนี่ยเจอกับหญิงสาวคนหนึ่งทำให้โมโรโมชิดันเนี่ยต้องมีสักคืนและหลังจากนั้นเนี่ยหญิงสาวคนนั้นเนี่ยหนีเข้าไปว่ะ
เขาเล่นตัวคุณมอส
เขาต้องตามไปเจอกับเรือยอชต์ลำหนึ่ง
เออ มึงรู้ไหมเรือยอชต์เป็นยังไง
ไม่รู้ <laughs> พอเขาจะตามเข้าไปเนี่ยแย่แล้ว
เออ ยังไงอะ
เขากลับไปเหยียบเรือใบว่ะตีทะลุเลยแล้วเขาก็นอนฟุบลงกับพื้นหลังจากนั้นพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาได้เจอกับสองผัวเมียเนี่ย
โอ้ย สองผัวเมียหน้าคนละเบ้าเลยคนละเจนเลยพ่อลูก
เขาเนี่ยได้รู้ว่าโมโรโมชิดันเนี่ยเป็นอุลตร้าเซเว่นแล้วเขาเนี่ยจะฆ่าให้ตายเลย
ใช่
ในการวางระเบิดโมโรโมชิดันเนี่ยไม่ยอมไม่นอน
เขามีแผนลับ
เขาก็เลยเอายาพาราเม็ดหนึ่งแล้วก็แก้ปวดหัว
ยังไงก็ตายอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่เขามีไฟแช็ก
เขาเอาไฟแช็กขึ้นมานะแต่ว่าเอามาจี้มา
ยังไง โอ้ยแย่แล้ว
แล้วก็พอมาจี้กันไปกันมาเนี่ยมันร้อน
ร้อน
สีหน้าตาคุณร้อน
โอ้โห
ช่วยด้วยร้อน
แย่แล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแขนเขาได้ขาดโอเคดึงแขนได้สำเร็จแล้ว
อะไร มันหลุดแล้ว
โอเค
ร้อนมันก็หลุดหมดอ่ะ
แล้วเขาก็สามารถออกมาได้
โอ้โห
อันดับหนึ่งเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตัวไหนหรือเป็นซีรีส์เรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้แจ๊ด
มันโหมกระหน่ำ
หลังจากที่ไทยแลนด์เนี่ยเขาเรียกว่ามาบ้าอำนาจมากทั้งโซฟี่อุลตร้าแมนอุลตร้าเซเว่นอุลตร้าแมนจะได้ปราบเรียบ
โอ้โหจนถึงอุลตร้าแมนต้องมาต่อสู้คุณมอส
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ติดเชื้อจากเอดส์เนี่ยคือต้องไปวัดพระบาทน้ำพุด้วยกัน
ตอนนี้เตียงเขาเริ่มจะไม่พอแล้ว
ต่อสู้กันไปกันมาในเอดส์เนี่ยกรากเหลือเกิน
ยังไงคุณมอส
และก็โดนเผาอีกด้วย
แย่แล้ว
ร้อน
โอ้มันโหมมาก
ร้อน
โอ้
ร้อน
โห
ร้อนร้อนร้อนโดนกระทืบด้วยร้อนไม่ได้เจ็บตัวแล้วร้อน
โอ้ มันร้อนไง
มันร้อนร้อน
มันเลิกกระทืบตาแล้วไอ้เหี้ยมันจะร้อนอะไรข้างหลังฮะ
ก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ10 อันดับอุลตร้าแมนร้อนเป็นยังไงคุณแจ๊ด
หลายคนนี่ก็อาจจะร้อนมากเลยต้องหาอะไรเย็นๆมาดื่มเลย
หรือว่ารำคาญ
เฮ้ยคนชอบถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์และกด Subscribe เราด้วย
ครับผม
อย่าลืมแชร์กันไปเยอะๆให้เราด้วยแล้วกัน
ครับ
ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยต้องทำยังไงเนี่ย
กดไลค์กันไปกดสแปมกันไปและกดดาวคุณแจ๊ดกันไปว่าร้อนหนังหมาเอ้ยหนังหมามาแล้วไม่รู้จะขายเสื้ออีกรอบนึงหรือเปล่า
และถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะเราทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะให้เขารอได้ยังไง
ช่วงนี้มันร้อนนะคุณมอสแอร์มันเสียวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากแล้วทุกคน
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมร้อน